ก็เมาอคืนมาเล่ากันเลยค้างเลยค้างเลยกระตุกเลยโอ้บายบายเอ้ตุ๊กตีอ่ยสวัฮาีสวัสดีแ่ไปดีมัม สวัสด oh. ีันนี้นะวัน้ใครจะมีการมีอะไรเนี่ยเขาทำวันนี้เขาทำผมวันนี้เขาทำผมผมสวยสวยมากวันนี้เขาทำผมแบบว่าสวยสวยจนจำก็ได้เลยอือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฟาอาโซคอยฟังดูเรื่องอะไรก็เจ้เลยอ่ะ nếu bạn được không? thing to you, at all. Song điều gần. Yes. Song điều gần. Charlie, wait, wait, wait. I, I, you and me same. Oh, oh. Ta đàn, ta đàn, đàn, Yeah. Từng phải không? same. แต่ชาร์ลีสวยมากกว่ากามินอยาเข้าใจไหมอยาสวยสวยมากอยากชาร์ลี very beautiful สวยชาร์ลีสวยมากกว่าเยอะเลยมองดูตรงเดียวกันจริงๆเลยนะเมื่อกี้อินกินกำลังดูกินเกาอย่างอีนไ่ทานแล้วเมื่อกี้ร้องเพลงไปอย่างเดียวกินแล้วครับกินแล้วกินข้าวยังกินข้าวกินเร็วอิ่มเร็วอิ่มเร็ว อือเอ้ยะทำไมวันนี้เขาสวยยังไวลูกไผมอือสวยทุกวันอยู่แล้วแหละแต่วันนี้สวยแบบแปลกๆไปอืออืออย่าเข้ามาเยอะเขินแม่แม่อยู่แม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่ไปแอบก็ได้ให้แม่ไปแอบไปแอบก่อนให้ไวรูกนาคุยกันวลูกน่าคุยกันอือ ทัลลี่ my home ah your home ั i วันนี้ฉันนฉันยังนบังอฉันยังนบังมันะขาพูดอะไรนะวันนี้ฉันยังไม่ยิ่งิเพีได้ก็สมหนอ๋อโอเคโอเค c o m i n วันนี้เป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมยอยน้ How was you r day แ m h a p p y h a p p y มากมากร้องเพลงเหนื่อยมากว่าใจด้วยทำอะไรกันอยู่ We are breathing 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 อย่าไปกวนนะหายใจหายใจฮะ สวยมากนะครับผมเก่งเจ้าเลยนี่เหนื่อยไหมวันนี้อ่าเขาเข้าใจแล้วเหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมวันน,นี้เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื <laughs> ่ยอย Tired today Ah no no I'm okay I'm okay very very good อืม <c oughs> <c oughs> แม่ไปอยู่แล้วนาไกลได้แต่ลืมไปลืมไปอะไหลานอยู่หลานอืมนั่งอยู่ไกลอืมนี่เรากลังนั่งดูอะไรอยู่เนี่ยก็ว่าแล้วกำลันดูแล้วมันเพลินจังเลยใช่ไหมกำลังแหวดรูดกำลังดูคนสวยอยู่ทันทีทันที come คอม e come please okay c o โอเคอาเธอ <laughs> ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ถือว่าไม่เห็นไปแล้วกันโอเคจำมือเออ <c oughs> ถือว่าไม่เห็นไปแล้วกันอืมิม้นข <the> มิน้นว <What? S 1> again please <laughs> come on come on อืออาเธอฮะ <c oughs> อา่า อไม่มีอะไรไอ้หนูไว้โตค่อยกลับไปย้อนดูอีกสิบปีก็คืออ่าอ่ะถ้า21ใช่อ่ิบเา21ค่อยค่อยไปดูนี่เขากำลังอะไรดีใจสติ๊กเกอร์หรือว่าอะไรเขาชอบไปแล้วเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้นะอือเดี๋ยวเราค่อยถามเขาอืม เนี่ยเรามานั่งดูเขานั่นแหละอืมแล้วได้ถึงอืออืมให้เขาดีใจไปก่อนอือเราเขาดีใจเสร็จค่อยคุยกันเราอืออีกไม่เกินชั่วโมงนะเธออืงอืมโอเคโอเคคิสอืมโอ้เนาะ ถามนี้พรุ่งนี้ทำอะไร Tomorrow but what are you doing Tomorrow อ๋อ Charlie t i n k i n g Charlie t i n k i n g Charlie Tingting Charlie t i n k i n g Charlie Tingting ก็คือคิดพรุ่งนี้อ้าว ฉันอยู่กับเธออยู่ถือว่าไม่เห็นโอ้งไหเขาเหอเฮ้ยฉันไม่เห็นะไเลยเลยอืมได้เขาน่าจะได้สตุกสติกเกอร์อะไรนั่นแหละอืมอะเรานั่งดูครับปิดตาดูไปโปรโมทเธอลองเพลงฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมา,นมาทำอะไรที่นี่อืมสี่เปอร์เซ็นสีเปอร์เซ็นขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมนั่งดูผู้ใหญ่เจกันผ่านออนไลน์ <c oughs> เออฟราอท ความรู้เท่า Thank you so much Thank you Thank you Thank you m mm ืม hmm. Oh many viewer very many viewer Charlie Charlie Oh my God Thank you Charlie อ oh. uh, ่าาต้องบายบายใช่ไหม30%เออไม่เป็นไรเรานั่งดูเขามีความสุขนะเออโอเคเออเขายังดีใจกับสตุกคิวอยู่อืม เด็กอยู่ครับผมเด็กอยู่ครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอแน่คุยกับเพื่อนัก่อนเฮ้ยส่งมาไม่ติ๊กเกอร์ประวันอะแน่จริงก็ส่งมาอีกดินี่เราเป็นเหมือนเออโอเคต้องเป็นขอบใจมากอืมขอบใจมากเฮ้ยฉันเมื่อกี้อยู่ได้อืมยูนิเวิร์สไอได้ปาโรมาเฮ้ยขอบใจมากส่งมาไม่ก็ไม่รู้ติ๊กเกอร์เออส่งมาอีกดิเออเอาเป็นว่านี่สองเปอร์เซ็นแล้วเออ หน,นหนึ่งเปอร์เซ็นแล้วก่อนจะหมดหนึ่งเปอร์เซ็นเออเอบใจมาประวันเออการเมนหน้าวานันเปอร์เซ็นแฮปปี้แฮปปี้คดไนท์ทุกนนทกนขอบใจผมขอบใจทุกคนก่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนน่ารักมากผมขอบคุณเพื่อนเพื่อนจริงที่วันนี้อยู่ดูด้วยกันทรมานอยู่ฟังฟังผมร้องเพลงหลายชั่วโมงดีใจมากที่วันนี้ได้ร้องเออขอให้ทุกคนมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตไปไหนก็มีแต่ความสุขเธอเราเรยบอกให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเอะ Nick, why Oh! Charlie! Thank you! Bye bye! Oh! Charlie, please! Next! Bye something!